Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์นะคะ วันนี้ยินมาแนะนำรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นตัว BMW สองหนึ่งแปด i Active Tourer เป็นตัว M Sport ด้วยนะคะ ปี สองพันสิบห้า จดทะเบียน สองพันสิบแปด ค่ะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน โลเท่านั้นค่ะ กับราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของออปชันของเขานะคะ ก็ให้มาแบบครบๆเลยค่ะ ได้เป็นตัวกระจังหน้าสไตล์ BMW ค่ะ ชุดแต่ง M Sport รอบคัน ได้เป็นตัวไฟหน้า BMW แอล อี ดี ล้อแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในของเขากันต่อเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับโทนสีดำ เป็นเบาะหุ้มด้วยหนัง Alcantara เดินด้ายตะเข็บสีน้ำเงิน เบาะปรับไฟฟ้าสามารถ Memory Seat ได้ถึง สอง ตำแหน่ง พวงมาลัย multifunction แบบ M Sport สาม ก้านนะคะ หน้าจอกลางขนาด แปด นิ้วค่ะ ถัดลงมาค่ะ คอนโซลกลางเป็นแบบ piano black สีดำเงานะคะ ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ระบบฟังก์ชันเบรกโฮพร้อมกับจอย iDrive นะคะ มีมาให้ครบเลยค่ะ ในส่วนของโหมดการขับขี่นะคะ มีด้วยกันถึง สาม โหมดค่ะ ประกอบไปด้วยโหมด Eco Pro Comfort แล้วก็โหมด Sport นั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะ เขาก็ยังมาพร้อมกับความกว้างนั่งสบายค่ะ พื้นที่ legroom หรือว่า headroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครที่ตัวสูงนะคะ คันนี้ก็นั่งได้แบบสบายๆเลย ไฟ Ambient Light นะคะ ตกแต่งห้องโดยสารคันนี้ก็มีมาให้ด้วยนะคะ สวยหรูหราพร้อมใช้งานค่ะ สภาพโดยรวมถือว่าคันนี้ยังใหม่มากๆเลยนะคะ เป็นเจ้าของคันนี้ได้ในราคาที่ย่อมเยามากๆเลยค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ได้เป็นตัวเสาอากาศแบบครีบฉลาม มีสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกมาให้ คันนี้เขาก็จะให้เป็นเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้วยค่ะ ไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้ว ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยเป็นระบบ manual นะคะ เปิดเข้ามาด้านในกว้างขวางค่ะ เป็นรถที่แบบอเนกประสงค์คันหนึ่งเลยนะคะ ด้านในกว้างๆ ด้านหลังก็ยังกว้างอีกด้วย ที่สำคัญก็สามารถพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ เครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ ออกรถศูนย์บาทได้เลย ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนชิวๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหน ก็สามารถจับต้องคันนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ เข้ามาพร้อมกับรับประกันหลังการขายนะคะ สูงสุดตามเงื่อนไข สอง ปี เจ็ดหมื่น โลเลยค่ะ สนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่าแอดไลน์ แอท เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อืม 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 Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure